ทำมืออย่างนี้ด้วยนะทำมืออย่างนี้ด้วย
<laughs> ไฮไลท์เรามีนางเอกที่รอต้อนรับอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วครับนี่ มาเที่ยวครับ พอกินอิ่มก็นอนหลับครับ พอกินอิ่มก็นอนหลับครับ โดคุณแม่อะไร แม่อะไร แม่นอนอะไร
แม่นอนหลับ
แม่นอนหลับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับพี่โด พี่โด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแม่อะไร
นั่นเหรอ
คุณแม่อะไร
นอนหลับ
แม่นอนหลับ เราอยู่ถนนเส้นพุทธมณฑลสาย 4มุ่งหน้าสมุทรสาครครับ แต่เรากำลังจะไป อัมพวา สมุทรสงคราม ตอนนี้คุณตู่
ใช่เลย
เฮียโต พี่ท็อป คุณยุ้ย
แม่ติ๋ว
ไม่ใช่ไม่มีแม่ติ๋ว
วางไว้
ก็
วาง
ล่วงหน้าไปแล้วครับ
เดี๋ยว
คลิปนี้เที่ยวไปไม่กลับบ้านเราจะ ไป พูลวิลล่าแถว อัมพวาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับพูลวิลล่าที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไรบ้าง คลิปที่แล้วเราแวะกิน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น บ้านสวน อร่อยอร่อยกันแล้วครับ อิ่มแล้วก็เดินทางต่อแต่มีบางคนอิ่มแล้ว นอน ตื่นยัง ตื่นยังหวัดดี FC ยัง หวัดดี FC ยัง เพราะเหนื่อยไปจ่ายตลาดแต่เช้าใช่ไหมครูตั๊ก
วาง
เดี๋ยวก็จะปลีกวิเวกครับตอนนี้เราเดินทาง ช้าลงไปพอสมควรเพราะว่า รถติดฮะ เพราะว่ารถติดฮะเป็นช่วงหยุด สุดสัปดาห์ต่อเนื่อง3 วันก็เลยทำให้ รถติดพอสมควร ตอนนี้ก็หลีกลี้ หนีหาเส้นทางที่ รถไม่ติด ไปครับเดินทางกันต่อไป เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เรามาถึงสมุทรสงครามแล้วครับ ผมเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ เขาบอกจะมีตลาดน้ำท่าคานี่เขียนว่าอะไร ร้านโบราณโบราณ แต่เราจะไปตลาดน้ำท่าคา ด้วยสาเหตุที่ว่า ครูตั๊กหาซื้ออะไรไม่ได้นะ
ไอ้
หาซื้ออะไร
ผัก
ผักชีลาว
ไอ้ ผักชีลาวบ่ได้ก็เลยสิลองไปซื้อลองเบิ่ง
เออ
เพราะว่าหาเบิดตลาดเพราะไอ้พานกบ่ได้
แล้วก็เลย จะไปทำเมนูเย็นนี้ฮะ ก็เลยเห็นตรงนี้เขาเขียนว่าตลาดน้ำท่าคา แต่เขาเป็นตลาดท่องเที่ยวเนี่ยจะมีไหมเนี่ยผักชีลาวเนี่ย
อยากฟัง
ไม่อยาก ไม่อยาก
พอขับรถมาปิดเพลงโดก็ประท้วงฮะ
ไม่
โดบอกอยากฟังอะไร อยากฟังอะไร ตลาดน้ำท่าคาเอ้านี่ไม่ใช่เหรอ ถึงหรือยัง
นะ
ไม่มันนะ
นะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมมันเงียบจังในตลาดน้ำท่าคาเอาอีกแล้ว เดี๋ยว FC บอกว่า อาจารย์ก็รีวิวแต่ตลาดที่เขาไม่เปิดเนี่ย ไม่มีแล้วผักชีของเธอเนี่ย <laughs> ตลาดมันเงียบสนิท <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูริมทางแบบตลาดชาวบ้านดีกว่าไหม
เออทำไมมันก็
เนอะ
ไม่
น่าเปิดนะ
อ่ะเดี๋ยวกลับรถออก โดโด้ประท้วงนะ
ไม่
เดี๋ยวไปดูตรงปากซอยมันมีเป็นตลาดไหมในตลาดน้ำท่าคาเป็นอย่างเงี้ย ไปออกไปแต่ก็อยู่ใกล้ๆที่พักแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าที่พักแล้ว บรรยากาศสวนมะพร้าวน้ำหอมนะต้นมะพร้าวเตี้ยๆนะคุณ
อืม
น่าจะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมทั้
ราคา
งตลอดแนว นี่ข้างหน้านี่ก็ใช่เนี่ย
กินน้ำมะพร้าวใช่ไหม
มะพร้าวน้ำหอมอัมพวาเนาะ
อ่ากินน้ำมะพร้าว มาที่นี่ต้องกินน้ำมะพร้าว
นี่ก็เป็นเส้นทางที่เข้าสู่ที่พัก
บอ
พูลวิลล่าของเราครับเพื่อนๆ
อ๋อ อ๋อบอ
โดจะไปนอนอะไร
นอนไปนอนพูลวิลล่า
พูลวิลล่ารู้จักไหมพูลวิลล่า
ใช่ไหม
ไปเล่นอะไร
ในน้ำ
ไปเล่นน้ำ วัดอะไรสวยจังเลย
วัดสุทธาธรรม
ทำ
เอาตอนนี้ไปทางไหนแล้วเนี่ยอันนี้เข้าวัด เดี๋ยวก่อน
ต้องตรงไป
เลี้ยวจ้ะ
จ้า
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวต้องเลี้ยว
จดจำไว้ในความ
องค์พระ เหมือนขับพากลางวัดเลยอ่ะ
กลางวัด
เตรียมงานวันวิสาขบูชา
บูชา
อืมเรามาเวียนอะไร
เนอะ
มาเวียนเทียนนะ
เวียนเทียน
ใช่
อืม
เวียนเทียน
อืม
ลัดเลาะไปตามสวนมะพร้าวครับเพื่อนๆครับ มองหา แบบ ร้านหรือตลาดชาวบ้าน หาผักชีลาวให้ครูตั๊กด้วยครับ เป็นหลังนี้หรือเปล่า สวยๆเนี่ยพูลวิลล่าของเรา เห็นรถขาวๆจอดอยู่คันหนึ่งรถคุณตู่มาถึงก่อนหรือเปล่า นี่ถึงแล้ว เข้าทางไหน เข้าทางนี้ปะ ไม่ใช่ต้องเข้าทางนู้น
หลังสร้าง
เอานะครับ ขับหาก่อนครับ ใช่ไหมอันเนี้ย
น่าจะใช่อยู่ใช่อยู่แล้วไง แต่งตัวจอดข้างหน้า
ใช่ปะ ใช่รถคุณตู่ไหมเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดู
แล้วมันถึงหรือยัง
ถึงแล้วถึงแล้วนี่มีรปภ.วิ่งนำทางอยู่ <laughs> รปภ.วิ่งนำทางอยู่ครับ โอเคจอดเดี๋ยวเราไปชมพูลวิลล่าของเรากัน นี่ จอดตรงป้ายพอดีเลย The Best พูลวิลล่า อัมพวา โดถึงแล้วลงเลยแล้วถึงพูลวิลล่าของเราแล้วครับคุณตู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหามานี่บ้านใหม่คุณตู่ใช่ไหม
โอ้โหก็ดีครับ
<laughs> ไป
ชื่ออะไรนะบ้าน
มีสาวเดินลงมาจากบนบ้าน <laughs> แอบขึ้นไปนอนแล้วดิ
เปลี่ยนกางเกงมา
นี่ครับเจอแล้วคุณยุ้ย
ไม่ได้นอน ไปสำรวจก่อนไหมคะข้างบน
ครับเปล่าครับผมนอนห้องนี้ เพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวบ้านพักกันเลยเดินเข้ามาสวัสดีพี่ท็อปคร
สวัสัดีคร
บ สวัสัดีครับเล่นสนุก
บ ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่โต๊ะสนุกอะโต๊ะพูลใช่ไหม
โต๊ะพูลแต่ว่าเป็น
ฮะ
ใช้สนุกแทนครับผม
นี่ อ๋อเราก็เล่นสนุกได้
เล่นได้
อ่ะงั้นมารีวิวพูลวิลล่าเนาะพี่ท็อป
ครับ
นี่เขาชื่ออะไรนะตรงนี้
ตรงนี้ชื่อ The Best
The Best Pool Villa อัมพวา
ใช่ครับ Best Villa
นี่ครับเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาจากตรงนี้อ่ะมาพาเพื่อนๆ มานี่เลยเดินเข้ามาปุ๊บพี่ท็อปเปิดประตูต้อนรับ นี่ฮะ รถก็จอดหน้าบ้านตรงนี้สบายๆนี่ครับ เดินเข้ามานี่ มีป้ายต้อนรับเวลคัม เรียบร้อยพี่ท็อปพาชมหน่อยในฐานะเป็นหนุ่มรูปหล่อ
ข้างนอกครับสักครู่ครับ
<laughs> นี่ฮะ
ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวให้พี่ท็อปเป็นพระเอกนำชมบ้าน
ป้ายทางเข้าครับ
นี่ ฮะ
คือป้ายชื่อบ้านเลยครับ
อ๋อนี่บ้านของเราชื่อว่า The Best Pool Villa อัมพวา
The Best Villa อัมพวาใช่ครับ
นี่ครับ ขับรถเข้ามาเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้ ผมก็เจอ สี่แยกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เดี๋ยวทำคลิปนำทางสาวๆด้วยสาวๆยังมาไม่ถึงฮะนี่ดูภายนอกกันครับ บ้านของเราสองจั่วนี้ฮะอ่ะพี่ท็อปพาชมบ้านหน่อย พาเดินไป พอเข้ามา จุดแรกที่เราเจอคือ
ห้อง
โต๊ะ
โต๊ะสนุกแล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะ
สนุกเป็นห้องคาราโอเกะมี Wi-Fi อะไรเรียบร้อยเนาะติดแอร์ปิดจ้าเดี๋ยวแอร์จะออก พี่ท็อปพาผมเดินไปดูห้องนอนข้างล่างก่อน
ข้างล่างก่อนนะ ไปทางนี้ทางนี้
ใช่ไป อันนี้ทางขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวขึ้นไปดูเรามาทางนี้กันก่อน นี่ย้อนกลับมาดูห้อง โต๊ะสนุกเดินเข้ามาก็บรรยากาศแบบนี้เลยครับ มาตรงนี้เป็นห้องโถงกลางเนาะก็น่าจะเรียกว่าโถงกลาง
โถงกลาง
อันนี้ก็เป็นนั่งทานข้าวทานอะไรได้นะพี่ท็อป
อันนี้เป็น
เป็นโซฟาคาราโอเกะ
ทีวี
นี่ทางเดินไปสระว่ายน้ำ พี่โดครูตั๊กแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนออกไปข้างนอกเรามาดูห้องพักห้องแรกก่อน
ห้องนี้นะครับ
ห้องพักห้องแรกห้องนี้ซึ่งผมเลือกว่าผมจะนอนห้องนี้แหละ เป็นห้องไม่ได้มีห้องน้ำในตัวไม่ในตัวนะแต่ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ตรงนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้พี่โดโดนอนข้างบนผมกับครูตั๊กนอนตรงนี้ แล้วก็มีแอร์เรียบร้อย แต่ผมชอบเพราะว่าไม่ต้องเดินขึ้นข้างบนนะแล้วเดี๋ยวผมนั่งทำงานตัดคลิปผมก็มาอยู่ตรงบริเวณนี้ได้ มาดูห้องน้ำตรงนี้พี่ท็อปห้องน้ำเขาใหม่รู้สึกว่าอันนี้เขาเพิ่งสร้างด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้างเสร็จเราเป็นรายแรกที่เข้ามาพักเนาะ
ใช่ครับ รายแรก
นี่ฮะห้องน้ำห้องที่หนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนี่ ก็แยกมีเป็นกระจกกั้นเป็นห้องเป็น shower ตรงนั้น แล้วก็นี่ฮะเครื่องสุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นมีพร้อม ห้องน้ำห้องต่อมาเป็นเรือนหอของพี่ท็อป
<laughs> อันนี้เป็นห้อง
<laughs> นอนได้กี่คนเนี่ยนี่
อันนี้ห้องได้นอนได้5 คน
5 คนเนาะเรียกว่าเป็นห้องนอนใหญ่สุดนะ
ครับอันนี้ ใช่ครับ
นี่ฮะ5 คนนี่เลย เดี๋ยวเจ้าสาวพี่ท็อปจะมา
เตียง <laughs>
<laughs> หัวเราะ ย้อนแสงเดี๋ยวมาทางนี้ซึ่งตรงนี้ก็มองเห็นสระว่ายน้ำ เปิดม่านก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำอันนู้นเป็นอีกหลังหนึ่งนะ
ใช่
เอาไม่เห็นแต่เห็นสไลเดอร์
เดิน
เดี๋ยวเนี่ยวันนี้เราจะได้เล่นน้ำกัน5ที่ตรงนี้ 4ตรงนี้นอนได้4แล้วก็นี่อีก1จะเป็นห้องที่เราต้อนรับสาวๆ
ครับตรงนี้สี่ ครับผม
เดี๋ยว เพื่อนๆรอชมคลิปต่อไป ตอน สนุกสนานกัน ในยามเย็นนะมาดูห้องน้ำตรงนี้ก็คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าเป็นห้องเป็นสีสว่างกว่าเมื่อกี้นี้หน่อย มาครูตั๊กถ่ายห้องน้ำตัวเอง นี่ครับ ตัวพี่ท็อปพาไป ดูสระว่ายน้ำของเรา
สระว่ายน้ำ
อันนี้แหละไฮไลท์ไฮไลท์
อืม
<laughs> ไฮไลท์
นี่เลยครับ
เรามีนางเอกที่รอต้อนรับอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วครับ นี่ อยากจะเล่นน้ำแล้วใช่ไหม
มีคนนี้ได้ด้วย
อืม
จะมีอยู่ อีกมุมหนึ่งก็คือมุมนั่งเล่นกัน
อ๋อตรงนั้น อ๋อมันเหมือนกับ บุ๋มลงไปนี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มุมตรงนี้ก็นั่งเป็นเก้าอี้ชายหาดนะฮะ อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งที่ห้องน้ำก่อนลงสระว่ายน้ำเนาะ นี่ฮะ ห้องน้ำก่อนลงสระว่ายน้ำก็มีอยู่ตรงนี้ นี่มีจุดหนึ่งที่ว่าเอาไว้ลงไปนั่งจิบอะไรเย็นๆได้เนาะ มาจิบอะไรเย็นๆอะไรตรงนี้ได้พี่ท็อป <laughs> และอันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นสไลเดอร์ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสาวๆ5 คน รอสาวๆ5 คนกำลังขับรถตามมาครับเพื่อนๆ ออกประตูนู้นมาอีกเข้าอีกประตูหนึ่ง นี่
คนนี้คือ
ไปงั้นเราขึ้นไปดู ห้องพัก ด้านบนครับ ไปดูห้องพักด้านบน เขาบอกว่าทางขึ้นชันมากแล้วฮะ
บันไดจะชันหน่อยนะครับ
โอ้บันไดชันมากอ่ะเดี๋ยวขึ้นดีๆก่อนละถ่ายย้อนให้ดูครับว่าโอเคค่อนข้างชัน ถ้ามี อะไรนะสุภาพสตรีและคนชราก็ควรจะอยู่ด้านล่างเนาะ
สะดวกกว่า
มีห้องมีสองห้อง
มีสองห้องครับ
ห้องนี้กับห้องนี้
ดูห้องนี้ก่อน
ดู
นี้ผลักเข้าไปครับ
<laughs>
อันนี้จะนอนได้สองคน
นอนได้สองคน นี่ครับแล้วก็มีห้องน้ำ นี่อ๋อ คือถ้าไม่ติดที่ว่าขึ้นบันไดชันนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพอดึกๆแล้วแบบกินน้ำแก๊กฮวยกันเยอะๆแล้วขึ้นไม่ไหวเนี่ย
เหนื่อยนะครับเหนื่อย
ใช่
ขึ้นยากเลย
พักสบายเลย
อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ชมวิว
วิวตรงนี้
เปิดนะเป็นกระจกโล่งโปร่งสบายฮะ
เห็นบ้าน
บ้านหลังนู้นก็คงจะเหมือนกับเราอะนะ
ครับ
นี่เขาเป็นโครงการของใส่จะสร้างพูลวิลล่าหมดเลยนะเขาสร้าง
เป็นหมู่บ้านพูลวิลล่าเลยครับ
หมู่บ้านพูลวิลล่าทั้งหมด
ครับ
สร้างไป สร้างไปแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ <laughs> ของตอนนี้สร้างเสร็จแล้วอันนู้นก็กำลังสร้าง พอสร้างเสร็จก็จะเปิดรับ
อยู่ภายนอก
อ๋อออกมานอกชานมานั่ง นี่ได้
มีที่นั่ง
ใช่ครับ นี่ครับนู่นน่ะกำลังทาสีอยู่เลย อ๋อติดคลองอันนี้ก็คือสไลเดอร์ของเราเนาะที่ขึ้นไป เดี๋ยวเย็นนี้พี่ท็อปโชว์หน่อยนะ
ได้เลยครับ
โชว์สไลเดอร์หน่อยนะ มา ไปดูห้องนู้นกัน นี่ก็เป็นโซฟาแล้วก็ดูคนเล่นน้ำได้ครับตรงนี้ ดูคนเล่นน้ำได้นี่ ไป ปิดประตูลุงตู่นอนห้องนี้ใช่ไหม
ลุงตู่จะนอนห้องนี้ครับ
อ๋อนี่พี่เฮียนอนฮะ
เฮีย
แล้วพี่ท็อปอ่ะ
นอนกับเฮีย
อ๋อนอนห้องนี้กับเฮียอ๋อ
ห้องนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อืม
ไม่ได้
เนี่ยลุงตู่นอนห้องนี้ก็
หวานแหววครับ
หวานแหววครับห้อง ตุ๊กตาของเขาหรือคุณยุ้ยเอามาเนี่ย
อันนี้ ของเขาเองครับเปิดเข้ามาก็เจอน้องเลย
ของเขา เจอน้องเฝ้าห้องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ที่จริงห้องก็คล้ายๆห้องนู้นแหละเนาะ
ครับคล้ายๆกัน
เขาเพดานสูงดีฮะ นอนแล้วรู้สึกไม่รู้สึกโล่งโปร่งสบาย เปิดมาดูก็ยังเห็นบรรยากาศของสวนมะพร้าว น้ำหอมอัมพวาครับ ทักทายลุงตู่ออกมา เอาลุงตู่เดินไปแล้วเมื่อกี้เห็นเปิดรถอยู่แวบๆนี่ฮะ โอเค คืนละหมื่น คืนละหมื่นเนาะที่นี่นะคุณท็อปเนาะ
คือละหมื่น ครับ
คืนละหมื่นแล้วอยู่นี่2 คืน
แล้วก็
ไป
มีพิเศษก็คือเพิ่มมาคือห้องนั้นไม่มีตู้แต่ห้องนี้มีตู้
อ๋อห้องนี้มีตู้เสื้อผ้า
แล้วก็จะมีมุมน่ารักน่ารัก
มีมุมตรงนี้
ใช่
ไป
เหมือนห้องนี้จะหรูกว่าผมว่า
เหมือนจะกว้างกว่ามาแต่ห้องนี้วิวไม่ดีเท่าห้องนู้น
ครับ
ห้องนู้นวิวดีได้ดูเขาเล่นน้ำเล่นอะไรกัน ไปลงไปข้างล่างกันครับพี่ท็อป
ไอ้ชุดไอ้ปุ๋ยมาห้าคนใช่ไหม
ครับ
ชุดอาจารย์มาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะลงตัว
ลงตัวพอดี
ผมก็เลยต้องก็ต้องเอา
<laughs>
เนี่ยห้องครัวอยู่ตรงนี้อุ้ยอาจารย์
ไปดูครัวกัน
ตอนเย็นไปนั่งกินข้างนอกนะโอ้โหบรรยากาศดีมากมันทำแบบกระบะแบบโต๊ะญี่ปุ่นเลยนั่งสบาย
ใช่ใช่ที่เป็นหลุมลงไปตรงนี้นะฮะใช่
แล้วมันมีที่ปิ้งย่างให้อีกนะทั้งมีอีกนะ
อ่า
ได้
มีอีกจุดนึง
ป่างั้นตอนนี้พี่ท็อปไปดูครัวกันเพราะครูตั๊กเขาเตรียมเมนูมาเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวต้องขนผักพืชผักของสด
ผมก็ซื้อ
มาอ๋อนี่ตรงนี้เป็นครัว
ซีฟู้ดมาเยอะเลยอะ
อ๋อนี่อ๋อครัว
มีครบเลยครับ
มีครบเลย
โอ้โหเมื่อกี้ซื้อ
ไม่มีแอร์อย่างเดียว
ไม่มีแอร์อย่างเดียวมีแต่พัดลม
อ่า
มีชุดแก้ว ชุดแก้วก็จัดเต็มมาให้เลย
ครับ อืม แล้วมันทะลุออกมาตรงนี้
เป็นวิวหลังสระว่ายน้ำ
แล้วมีปิ้งย่างอยู่ตรงนี้ด้วยครับเพื่อนๆอ๋อเลื่อน นี่ ปิ้งย่างตรงนี้ได้เลย
ปิ้งย่าง ครับ
ทะลุออกมาจากครัว เขามีบริการถ่านไว้ให้ นี่อ๋อทะลุมานี่ฮะเพื่อนๆเราปิ้งย่างตรงนี้ทำครัวข้างหลังตรงนี้
มี
โอ้สบาย
ได้มุมพอดีเลย
ได้มุมพอดีปิ้งย่างอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็เสิร์ฟเข้าตรงนี้
ใช่
เสิร์ฟเข้าไปตรงนี้หรือนั่งตรงนี้
เรียวมีแก้วอยู่
<laughs> นี่ครับนี่แล้วก็เสิร์ฟเข้ามาตรงนี้ได้เลย มา คลิปนี้แนะนำพูลวิลล่าชื่อว่า The
เบส
Best Pool Villa อัมพวา นะครับขอบคุณพี่ท็อปด้วยครับที่เป็นพระเอกคลิปนี้นำชมพูลวิลล่า ถ้วยชามเตาแก๊สอะไรเขามีให้หมดใช่ไหมฮะเฮีย
ครบทุกอย่าง
ไปงั้นพี่ท็อป เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปขนของออกจากรถผม
ได้
เอาพวกวัตถุดิบของสดของผักอะไรมาแช่นี่ดีกว่า
นี่
ครับ
ไป
อาจารย์นี่มีมาเยอะเลย
ครับ อ๋อของเฮียใช่ไหมฮะ
มีปลาหมึกมีกุ้งมีแซลมอนมีทอดมันปลากาย มีหมดฮะ
เราอยู่2 เดือนฮะเฮีย
ไม่รู้เลยเนี่ยซื้อมาหมดกุ้งก็ปลาหมึกทอดมันโอ้โหเยอะอาจารย์
2 เดือนหรือ2 คืน ไปงั้นเพื่อนๆครับเดี๋ยวชวนพี่ท็อปไปท้ายรถผม
ครับผม
ขนพืชผักผลไม้ ของดิบของคาวมา เข้าครัวกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าขาดเหลืออะไรเมื่อกี้วิ่งรถหาผักชีลาวให้ครูตั๊กเขาจะทำเมนูคั่วไก่แบบอีสาน
เมื่อกี้เขาขายที่ตลาดเมื่อกี้ที่ท่าคาเราอะ
อ๋อ อ่าใช่เยอะเลย
ไม่โทรมา
ตลาด
ที่เราเดินเข้าปั๊บผู้หญิงก็เรียกเลย
ตลาดอะไรตลาดอะไร
ตลาดน้ำท่าคาเลยครับ
เอาก็ผมไปตลาดน้ำท่าคามันปิดเงียบเลยอ่ะ
อ๋อปิดแล้วฮะอาจารย์ไปช้ามันตอนที่ผมมันเริ่มปิด
อ๋อแสดงว่าเขาเปิดแต่เช้า
ครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรขาดอย่างเดียวงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ท็อปครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
บ๊ายบายไปก่อนไปพี่ท็อปไป ขนของกัน ขอบคุณเฮียครับที่
ครับยินดีครับ
พาเข้ามาที่พักคุณยุ้ยสวัสดีคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาช่วยกันทำครัวครับคุณตู่สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
สวัสดีครับ เชียงใหม่
เชียงใหม่ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่แหละเดี๋ยวทำกับข้าวกัน ครูตั๊กกับพี่โดโด้ พี่โดโด้กลิ้งแล้ว ครูตั๊กสวัสดีค่ะก่อน เข้าที่พักไปเดี๋ยวไปขนกับข้าวเดี๋ยวชวนพี่ท็อปไปขนกับข้าวมาพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
bye bye
บ๊ายบาย
ครูตั๊ก bye bye เจอกันคลิปต่อไปครับครูตั๊กทำอะไรให้ทานคลิปต่อไป
แกงส้มหน่อไม้ดองแกงเหลืองนะคะที่ FC ขอมานะคะ
โอเคเดี๋ยวไปขนของออกจากรถครับเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ